นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัสมิงสติอิทังโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทาอิทังอุปชติ เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสมิงอสติอิทังนะโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสุปาทาอิทังอุปชติ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป สาธุสาธุสาธุ ก่อนอื่นก็เอาบุญมาฝากเนาะ บุญที่เกิดจากการทำกิจของสงฆ์ ตอนเมื่อวานนี้ นะที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมตานังเลนังเฉลิมราช60 ปี อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ ก็มีกิจกรรมเหมือนกับที่ที่อื่นๆเขาเนาะ ตอนเย็นหลวงพ่อพระครูภาวนาวราอาสมณวัตร หรือหลวงพ่อประจักษ์สิริวันโนก็นำคณะพระวิปัสสนาจารย์ พระโยคาวจรและโยคีที่เข้าปฏิบัติธรรม รวมกันประมาณ 70-80 ท่าน ก็เวียนเทียน ใต้ต้นโพ รอบต้นโพรอบอาคาร ที่ปฏิบัติธรรม ตั้งแต่เวลาประมาณเกือบจะถึงทุ่ม จากนั้น ก็ได้นำพา พระโยคาวจรและญาติโยมสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร นั่งสมาธิ แผ่เมตตาอุทิศบุญกุศล ถวายเป็น พุทธบูชาเนื่องในวันอาสาฬหบูชา <coughs> ก็เสร็จเรียบร้อยนะก็แบ่งบุญตรงนี้ นะให้กับญาติโยมทั้งหลายที่ได้รับทราบแล้วก็อนุโมทนา ซึ่งโดยมากแล้วทุกวัดทุกวา ก็จะมีกิจกรรมอย่างนี้อยู่ตลอดเวลา ในวันสำคัญเนาะ เราจะเห็นในเฟซ ในไลน์ของแต่ละกลุ่มก็เอารูปมาลงกัน ฉะนั้นก็ได้อนุโมทนาโดยทั่วกันของใครก็ตาม ขึ้นมาให้เราดูก็แสดงว่าเขาต้องการให้เรา ได้อนุโมทนาในส่วนบุญที่บุคคลนั้นๆเขาทำ หรือว่าในวัดนั้นๆที่เขาจัดการกันที่ทำกัน วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะเป็นวันสำคัญนะก็คือวันเข้าพรรษา นะวันเข้าพรรษานี่ก็เป็นวันอธิษฐานเข้าพรรษาของพระสงฆ์ อธิษฐานว่าจะอยู่จำพรรษาณสถานที่ใดที่หนึ่ง ตลอด3 เดือน โดยที่จะไม่ไปไหน ยกเว้นมีกิจจำเป็นก็สตหะไปนะ พ่อแม่ไม่สบายไปเยี่ยมก็ดีครูบาอาจารย์ไม่สบายไปเยี่ยมก็ดี หรือว่าญาติโยมนิมนต์ให้ไปรับทานให้ไปแสดงธรรมก็ดี อันนี้ก็เป็นข้อยกเว้นนะก็เรียกสัตหะไปได้ นอกนั้นก็จะอยู่ตามสถานที่วัดใดวัดหนึ่ง เพื่อจะได้มีโอกาสประกอบกิจของสงฆ์ได้เต็มที่ กิจประการแรกนั้นก็คือการศึกษาเล่าเรียน3 เดือนนี้จะได้เรียนเต็มที่นักธรรมก็ดีบาลีก็ดีอภิธรรมก็ดีแล้วแต่เนาะ ไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปอะไรที่อื่นเนาะ อีกอันหนึ่งก็จะได้ทำกิจของวิปัสสนากรรมฐานได้เต็มที่ ไม่ต้องย้ายไปย้ายมานะการย้ายไปเดินทางไปมาเนี่ยทำให้สมาธิมันเสีย ถ้าเราปฏิบัติอยู่ที่ใดที่หนึ่ง3 เดือนนะโดยที่ไม่ไป ไม่ต้องเดินทางไปในสมาธิจะดีมาก ปีนี้ก็ที่นี่ก็มีพระภิกษุประมาณ25รูปที่เจาะจงที่จะอยู่3 เดือน ญาติโยมอีกก็เยอะเหมือนกันเนาะแม่ชีก็20นอกนั้นก็เป็นญาติโยมที่อยู่ได้ตามกำลังนะ ส่วนมากก็จะอยู่กันนานเพราะการอยู่นานเนี่ยจะทำให้เรามีประสบการณ์ ในการปฏิบัติธรรมที่ต่อเนื่องนะไม่ใช่7 วันแล้วก็ออกไปแล้วก็ไป ทำอะไรแล้วกลับมาเข้าอีกนะมันก็คงจะไม่ค่อยติดต่อต่อเนื่องเท่าไหร่ โอกาสนี้จะถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะสำหรับญาติโยม ที่เข้าไปสู่สำนักแต่ละแห่งนะไม่ใช่เฉพาะแต่ที่นี่นะ ที่กรุงเทพที่ต่างจังหวัดก็เหมือนกันนะบางครั้งก็เปิดให้อยู่ทั้ง3 เดือนบางทีก็เปิดให้อยู่เฉพาะ ชั่วครั้งชั่วคราว นะทั้งหมดนั้นก็จะเป็นประโยชน์นะสำหรับตัวของท่านเอง ฉะนั้นจะไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่วัดใดก็แล้วแต่นะก็ขอให้ทุกท่าน ตั้งใจทำกิจของตนนะพระสงฆ์ก็มีกิจของพระสงฆ์ ญาติโยมก็มีกิจของญาติโยมนะไม่ว่าจะเป็นการทำวัดสวดมนต์การฟังเทศน์ฟังธรรม การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานแล้วแต่ว่าสถานที่ใดเขาจัดตารางแบบไหน ก็ให้เราปฏิบัติตามนั้นโดยเคร่งครัด นะเพื่อประโยชน์ของเราเองนะ ใน3 เดือนนี้ สำหรับญาติโยมที่ไม่ได้ไปนะไม่ได้ไปที่ไหนอยู่ที่บ้านก็สามารถที่จะทำ กุศลได้เหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาตามกำลัง การสวดมนต์อยู่ที่บ้านก็สวดมนต์ได้ไม่ใช่ว่ามาที่วัดถึงจะสวดมนต์ได้ ยิ่งกรรมฐานยิ่งไปใหญ่เลยเนาะอยู่ตรงไหนก็กำหนดได้หมด นะที่หลวงพ่อบอกว่ากรรมฐานอยู่ที่การกำหนด กำหนดที่ไหนนะกรรมฐานก็เกิดขึ้นที่นั่นไม่ได้อาศัยว่าจะต้องเป็นสำนัก ที่นั่นที่นี่หรือเป็นตรงนั้นตรงนี้ก็ไม่ใช่นะ ดังนั้นญาติโยมที่อยู่ที่บ้านก็ถึงจะไม่ได้ไปวัดก็ทำที่บ้านตั้งกติกาให้กับตัวเอง วันวันหนึ่งจะ ทำบุญอะไรบ้าง ให้ทานก็ดีนะ รักษาศีลก็ดีเจริญภาวนาก็ดีอันนี้ตามโอกาสที่เราจะทำได้ ก็อธิษฐานจิตไว้ด้วยเนาะ เขาเรียกว่าตั้งใจที่จะละความไม่ดี ความไม่ดีคือความชั่วที่อยู่ในใจเรา ไม่ว่าจะเป็นทางกายก็ดีทางวาจาก็ดีทางใจก็ดี อีกอันหนึ่งก็ตั้งใจที่จะทำความดีให้มากขึ้น อย่างความดีการทำวัดสวดมนต์นี่ก็ว่าทำความดีให้มากขึ้น นะ แล้วก็ ละชั่วทำดีนะพูดง่ายๆเนาะ ละชั่วทำดีให้มากขึ้นต้องสำรวจดูตัวเองนะ ว่าเรามีอะไรที่ไม่ดีนะใน3 เดือนเนี่ยฉันจะต้องลดต้องละ และที่สุดก็ต้องเลิกให้ได้อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นประโยชน์สำหรับ3 เดือนของแต่ละบุคคล นะซึ่งจะทำให้นะการใช้ชีวิตของเรานั้นนะดีขึ้นนะสะดวกขึ้น นี่ก็ มาพบปะเนาะคงจะเป็น วันสุดท้ายนะเพราะว่าต่อไป ก็ต้องดูว่ามีโอกาสเมื่อไหร่ก็คงจะมาคุยธรรมะกันสั้นๆนะไม่ยาวสัก15 นาทีก็พอละนะแต่ละวันแต่ละวัน อันนี้ก็ตั้งใจไว้เนาะ3 เดือนนี้นะอาจจะคุยธรรมะแล้วแต่สัพเพเหระ ไม่ได้เป็นมาเทศนะโยมนะ มาคุยธรรมะแล้วแต่จะหยิบประเด็นไหนเข้ามานะการอยู่ในชีวิต นะของเราข้างนอกก็ต้องอยู่ด้วยความระมัดระวัง นะโรคภัยไข้เจ็บนะโควิดก็ยังไม่ไปไหนเนาะวนเวียนอยู่แถวนี้แหละ ฉะนั้นเราต้องอยู่กับมันให้ได้ไม่ประมาท นะใส่แมสเว้นระยะห่าง ล้างมือ แล้วก็ ไม่ไปในสถานที่ที่เสี่ยง นะถ้ามีอาการอะไรก็รีบตรวจ ATK เป็นขึ้นมาก็ไปหาหมอ หรือว่าไปรับยามาทานอยู่ที่บ้านกักตัว ใครที่มีผู้แก่ผู้เฒ่าอยู่ที่บ้านนี่ต้องระวังให้มากนะ ญาติคนที่เป็น กลุ่มนะ กลุ่ม608 60นี่คือ60ปีขึ้นไป แล้ว8โรคร้ายที่เป็นอยู่นี่อันตรายมากเนาะ ฉะนั้นอย่าไปคิดว่ามันไม่เป็นไรนะพอเป็นขึ้นมาแล้วก็จะลำบากตัวเองด้วยลำบากครอบครัวด้วยลำบากที่ทำงานด้วย ฉะนั้นไม่เป็นนะดีที่สุดแต่เมื่อจำเป็นก็ต้องเตรียมพร้อมอย่างที่บอกนะ <coughs> ยุกยาอะไรก็หาซื้อไว้เตรียมไว้ไม่ใช่ว่าเป็นแล้วถึงจะไปเที่ยวหาซื้อยุกยาเนาะ อ่านดูในหมอพร้อมเขาจะบอกว่าต้องเตรียมอะไรไว้บ้าง เหมือนกับเป็นยาสามัญประจำบ้านนะโยม อยากแก้ไข้ก็ดีฟ้าทลายโจรก็ดี อยากแก้ไอก็ดีนะ อย่างอื่นก็เหมือนกันอย่าพ่นคอพ่นอะไรพวกนี้นะซื้อมาไว้เถอะโยม พอมันได้พอเป็นขึ้นมาก็หยิบมาใช้ได้ไม่นานก็จะหาย แต่ถ้าไม่หยิบเข้ามาใช้แล้วก็นานแล้วนะ เป็นนานเลยกว่าจะหาย ฉะนั้นพวกนี้เป็นยาสามัญประจำบ้านของเราละเพราะว่าโรคเขาก็จะบอกว่าเป็นโรค นะเป็นโรคประจำถิ่นแล้วเราก็ต้องมียาประจำตู้ไว้นะประจำตู้ที่จะใช้ไว้เนาะ ก็ให้สติเพียงแค่นี้เนาะอนุโมทนาญาติโยมทุกๆท่านนะ ที่ได้ร่วมทำบุญค่าน้ำค่าไฟค่าข้าวปลาอาหารของคอร์สกรรมฐาน คอร์สกรรมฐานของตานางเลนาง3 เดือนหลายท่านก็โอนปัจจัยเข้ามาเข้าในกองทุนของศูนย์ ซึ่งเป็นบัญชีชื่อของหลวงพ่อนะติดต่อมาได้นะโยมนะจะเป็นเจ้าภาพ วันเดียวหรือว่ามื้อเดียวมื้อเช้าก็ได้ มื้อเพลก็ได้แล้วก็ น้ำปานะก็ได้หรือจะทั้งวันก็ได้ ทั้งวันก็ประมาณ 16,000 บาท เช้านี้ก็ประมาณ 4,500 มั้งนะ ตอนเพลก็ประมาณ 6,500 โดยประมาณเนาะ ลดลำไปตามลำดับ หรือว่าจะทำบุญตามกำลังก็ได้นะ แต่ละวันแต่ละวันนะหรือว่าแต่ละเดือน นะแล้วแต่กำลังนะอันนี้ก็อนุโมทนาแล้วก็ญาติโยมที่ ร่วมทำบุญนะเครื่องไทยทาน เป็นของใช้ของพระเนาะสบู่ยาสีฟันแปรงสีฟันกระดาษทิชชู่นะ แล้วก็ ใบมีดโกนเป็นต้นเนาะอันนี้สำหรับถวายพระ สงฆ์แล้วก็แม่ชี นะทั้งหมดก็ประมาณ60ท่านเนาะอยู่ร่วมกันตรงนี้ก็อนุโมทนาทุกท่านที่ได้ร่วมทำบุญมานะเราสร้างบุญด้วยกันในการส่งเสริมผู้ที่ปฏิบัติธรรม ให้ได้รับความสะดวกสบายไม่ต้องลำบากนะ อันนี้ก็ฝากไว้แล้วก็อนุโมทนากับทุกๆท่านนะ เอาละวันนี้พูดนิดเดียวเนาะเพราะวันนี้ก็ยังมีกิจที่จะต้องทำอยู่นะ วันนี้ขึ้นกรรมฐานของที่นี่ ตอนเย็นก็จะเป็นการอธิษฐานเข้าพรรษานะ อันนั้นก็ในที่นี้ก็ใช้เวลาเพียงแค่นี้เนาะ ก็อาศัย อ้างเอาคุณบุญพระศรีรัตนะคุณของพระศรีรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และบุญกินบุญทานที่ญาติโยมทั้งหลายได้เพียรบำเพ็ญมาจงเป็นปัจจัยส่งเสริมให้ชีวิตของทุกๆท่านมีความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป คิดและปรารถนาสิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรมก็ขอให้ความปรารถนานั้นสมดังที่ต้องการทุกประการเทอญ